เส้นบนภูก็เหมือนกันให้มันลงตรงนี้ไปปิดตรงนี้ซะ แต่ดินปิดดินก็ที่เขาขุดลอกนั่นแหละ
ตัวนี้ถ้าปิดตรงนี้แล้วมันจะมันจะ
ก็วางไม้ของนี่ก็ท่วมแต่ระเบียงกาแฟพวกนี้พันขาด ว่าไปแล้วก็ปิดต้องต้องต้องทำหมด อะไร
ต้องการระบายอย่างเดียว
ใช่ครับ ทีนี้หนองชุมแสงกับสนามบินถ้าเราแก้เนี่ยมันบริเวณเดียวกันมันลดได้หมดหนองชุมแสงลดสนามบินลด ได้หมดยิงปืนนัดเดียวนกสองตัว
ครับ ผมสุชาติ ทีคะสุข นะครับมา จริงๆต้องเรียนว่า ไม่ได้ตั้งใจนัดหมายทุกท่านนะ คือรับข้อมูลตั้งแต่ช่วงก่อนจะมาใน วัน ศุกร์หรือเสาร์ ท่าน ชลประทาน นะครับนี่ท่านชลประทานนะครับแล้วก็ท่านปภนี่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับมาลงพื้นที่เพื่อ ผู้นำที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับ นะครับมา มันก็มีปัจจัย หลายๆอย่างนะครับ คือปีนี้เนี่ยนะครับน้ำในส่วนที่นอกเหนือจากแม่มอก
หลักการนะครับในการแก้แก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณที่เราอยู่หนึ่ง ผมนะครับนับตั้งแต่วันนี้เนี่ยจะนำดินไปลงตามจุด เพื่อ ไม่ให้น้ำที่มาจากหนองหนองชุมแสงพวกนั้นนะครับปิดที่คุณลอกนั่นแหละปิดไป อ่า
ไม่มีปัญหาครับ เอา ลดผลกระทบกับชาวบ้านก่อนครับ
ทิศทีนี้พี่ว่าเนี่ย
มันจะไม่เพราะน้ำอ่างเรา
ไม่ครับน้ำน้ำน้ำที่หนองจระเข้ไหลไหลออกตลอดครับ
เราต้องตัดน้ำ
แยก ไปแยกตรงนู้นที่ไปที่เราไปดูเมื่อสักครู่ครับท่าน
อ่า
มันจะแยกไปตรงของค้าตรงนู้น
แล้วแล้วแล้วทีนี้ที่นายกบอกมาปิดตรงนี้คือปิดจุดไหน อ๋อไปลงทุ่งทุ่งแม่น้ำทางนี้นะ
ครับผม แล้วแม่ตะเพครับ
แสดงว่าต้องปิดปิดที่ประตูนี้
ครับครับแต่ว่ามันก็จะมันจะเอออยู่แถวนี้แหละ แต่น้ำไม่มาเพิ่มก็คงจะพอดี
ก่อนเพื่อไม่ให้ไม่ให้น้ำไม่ให้น้ำมัน
วันวันพุธได้เลยครับ พัดน้ำลง
พัดด้วย
ไม่ได้ครับยังไงก็ขาดครับ
เพราะว่า
จริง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 ผม
ปล่อยให้มันล้นธรรมชาติไม่ได้
ก็มันล้นธรรมชาติครับล้นแล้วมันขาดแล้วมันกัดขาดนะครับ
แล้วทีนี้เรารู้ว่ามัน
ไม่ได้ครับท่านคือตั้งใจตรงตรงตรงตีใกล้ถนนเลยที่ให้ขาดขาด
ครับแทนที่จะลงน้ำด้วนครับ ก็เทลงพื้นที่คลองใหญ่
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ก็จะอันนี้ทางแก้เพิ่งเพิ่งทำสื่อไปครับเจาะท่อลอดถนนของสายหนึ่งสองศูนย์หนึ่งครับ
นี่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 อันนี้อันนี้
ขอไปแล้วครับ
อันนี้ที่อาจารย์
หนังสือตรงนี้มันมีแนวคลองเก่าครับเรียกคลองน้ำโจรครับความเกาะ
เขา เขาทำประชาพิจารณ์กัน
ความเกาะลอกไปแล้วกว้างยี่สิบเมตรแต่ฝั่งลงแม่น้ำยมเนี่ยยังไม่มีครับไม่มีแนวแล้วก็มันติดว่าทางหลวงไม่มีท่อให้ ทีนี้ประชุมประชุมไปแล้วครับ